สื่อประกอบการเรียนการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่อง ความหมายของคำว่าประวัติ จัดทำโดย นางสาวอัจจิมาศรีดา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบางขุนเทียนศึกษา มาตรฐานการเรียนรู้ ส สี่จุดหนึ่ง เข้าใจความหมาย ความสำคัญของเวลาและยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ สามารถใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ มาวิเคราะห์เหตุการณ์ต่างๆ อย่างเป็นระบบ ตัวชี้วัด ส สี่จุดหนึ่ง ป หนึ่งทับสาม บอกประวัติความเป็นมาของตนเองและครอบครัว โดยสอบถามผู้เกี่ยวข้อง จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายความหมายของคำว่าประวัติได้ สอง จำแนกความหมายของคำว่าประวัติได้ สาม เห็นความสำคัญของการเรียนรู้ประวัติของตนเองและครอบครัว ประวัติ ประวัติเป็นเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับความเป็นมาของบุคคลและสถานที่ นักเรียนฝึกอ่านคำว่าประวัติ ประวัติ นักเรียนเข้าใจคำว่าประวัติ หรือไม่ เข้าใจหรือไม่เข้าใจคะ คำว่าประวัติคืออะไร ประวัติคือเรื่องราวความเป็นมาของคนหรือสถานที่ ร่วมกันแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความหมาย ประวัติ และตอบคำถามดังนี้ ประวัติบอกเรื่องราวอะไรบ้าง บอกเรื่องราวอะไรบ้างคะ สรุปความหมายของประวัติ หนึ่ง เรื่องราวเหตุการณ์ของบุคคล สอง เรื่องราวเหตุการณ์ความเป็นมาต่างๆในช่วงเวลาที่ผ่านไปที่เรียกว่าอดีต สาม ประวัติของนักเรียนตั้งแต่เกิด สี่ ประวัติศาสตร์ของชาติ ห้า ประวัติของชุมชน หก เรื่องราวเหตุการณ์ของโรงเรียน ให้นักเรียนบันทึกประวัติของตนเอง เกี่ยวกับชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด และอายุ ลงในสมุดจดการบ้าน สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูนะคะ สวัสดีค่ะ